ม เจอใช่ไหม
เอาละครับ
มาแล้วฮะ
ไปนี่ครับ ข้างในตอนน่าจะไม่ยากครับ
มิมใช่ไหมฮะ ไม่ใช่พึ่งใช่ไหมฮะ
ไปครับมิมครับ เห็นไหมครับอู้ยห้างบักใหญ่เลยครับ
ใหญ่ไหม
ไหนครับ ท่านผู้ชมดูครับ นี่หอยคนถางครับ
คือสูงแท้
โอ้ยซ้ำแบบนึง
ปีนบุดเดียวครับ
ตรงเนี้ยไง
ของแท้ใช่ไหม
ของแท้ครับ เดี๋ยวลองดูแล้วดูกอนี้ก่อนครับ
ไม่มีครับ
ไปครับ
รอดูนะฮะ เด็กน้อยจะ โชว์ให้ดู
เซียนไมคอนครับ
แจมเถอะ
เริ่มไปนะครับ วางใหญ่เกินครับ
เอามา
เอา ดูไปก่อนครับ
โอ้โหห้างใหญ่กว่าเก่าบ่
ใหญ่กว่าเดิมครับ ขึ้นไปดีๆก่อน
ทำไมมิมเป็นอย่างมิมคืออย่างควันวะ
พึ่งก็กลัว
มันเมาไอ้มันเมา
พึ่งก็กลัวเอามาแต้ม
เล่นสงกรานต์อยู่ดีๆมาเอามิมเซย
วันนี้เอาตัดคลิปได้โหลด ทางขาดด้วยนะ ว่าอย่างไรวะคือ เห็นแล้วว่าดีฟังอะนะว่ามีห้องมีไหม
ไอ้หนูเอาดีๆนะลูก อย่าให้พลาดนะลูก <laughs> ถ้าพลาดพ่อไม่อยู่ด้วยนะลูก
ปีนต่อเลย ขยับขึ้นไปต่อเนี่ย
ขึ้นมาเห็นยัง
มันคอยมีหมองเหยียบ โอไฟยังคือตาเนี่ยเอ๊ะตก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 เด้อ
ไหนมาเอาไว้วะ
เอาขึ้นไปซอยวะ ยิงมาเลย วิจริงคนน้อย
ไอ้หนูเอาดีนะลูก
ซูมเข้าไปไกลดู ซูมเข้าไปไกล
สู้ไปแล้วนี่ได้เลย สองซุ่มเลย
อยู่กับทีมงานเมคอนเบิร์นครับ ของแท้ครับ
เราอยู่กับทีมงานของเราคือวัดโนน วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะฮะ ลองดูฮะ งานนี้ไมเคิลโชว์ของนะฮะว่าจะได้ หรือว่า จะ
ลวง
ด้อยฮะ <laughs> จะลุ่งหรือจะล่วง เอาแล้ว กัดน้องเขาแล้วฮะ น้องสะกิดแล้ว
ตันไม่ได้ครับ
ไม่เคลื่อนน้ำหวานเป็นไงฮะ มันมีควันแล้วไม่เคลื่อนไม่มีควันแล้ว ควันหมดแล้ว
แต้มจุด
เทียน ไปอยู่ไหนครับ เก็บก่อนครับ ตกผิดชีวิตเปลี่ยนครับ
เราให้ผู้ใหญ่หนีก่อนเนาะเราเข้าไปเล่นสงกรานต์เนาะ จะได้สนุก
ถือกาแฟ
นี่ลูกชายผมเองครับลูกชายน้องแตมครับผม
โอ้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  วันแนวนะ
อ่ะ โอ้โห
อ่ะรับไปน้อง
ล่วงมาแต่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ
น้ำหวานเป็นไงครับ
น่าจะน้อยนะ
มันไปออกห้างแหลนมันหน่อยๆนึงมันเคยแก่ว่ะ
มันบอกเป็นคนกวน
ห้างนี้เฮ้ยผู้ใดมาถาม
ไอพิเศษ
บอกว่าเรามาถามไปติ
มันมาถามไปแต่ว่ามันจานมันเคยถือเพิงตอดสมัย10 ปีขึ้นละ
อ๋ออันที่ว่าเป็นเพื่อนแย่ถอ
แมน
มันเก่าเลยบ่ล่ะมันบ่คือกันไง
เอาเลยครับสองเมีย
เอียง ถึกแล้วบ่
ถึงแล้ว
เรียบร้อย
มองเดียว
<laughs> มึงเดียวสองไหม
ใช่ไหมเอาแล้วมาเร็วเร็ว
ถอดแล้วไง
จัดไป
ถอดให้ขึ้นแล้ว
อะไรปะ
ถอดให้ขึ้นแล้ว
ต่อแล้วเหรอ
สองหมาเลย จูดอีก เราต้องลนมันดีๆ ไมคอนเบิร์น อยู่ที่ทางเบียร์
โอ้ขี้มาเขา
ขวามือขวามือ รับของไปขวามือ ไม่เข้าขวามือ
ขี้มาเขา
เจ้าบริฝนเหรอ คือบอกเขา ตันน้ำออกดูนะ
ทำไมเราไม่จุดไอ้ตัวนี้เลย
อะไร
จุดตัวนี้เลยจะได้แรง เอาอะไรยัดเข้าไปข้างในได้ไหมน้องแตม เอานี่เอาขี้ผงยัดเข้าไป เราจะได้แบบแรงๆ
แต่มันมีห้างน้ำมันอยู่หั่นน่ะ ไม่ได้จุดเล่นดิ เอา
มีน้ำบ่
โอ้
ถือมีน้ำบ่
อ๋อ หืม หวานเจี๊ยบ
ชิมก่อนมึงบอกไง
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ไม่ขึ้นขวามือ ขวามือ
ชิมไม่เข้า
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
แขนซ้าย
ยักษ์เลย
ชิมยัง
เสียงคน
น้องแม็กก็เลิกด้วย
มันต่อไปไหม
เนี่ยอี
อืม
มันมีแม่มันบอกในตอนอายไปกิน ลืมบอกไงมีปลั๊กแค่นี้ไว้นี่
ถือไว้
โอ้ยอยากเนี่ย ยิ้มของนะ
ของบ่เขา หย่อนบ่แน่นขันก่อน
ดูฮะไมเคิลแจกให้ดูฮะ
อุ้ยตื่นเบิด
โอ้ย
ขาดแล้ว
หาลงงาน
ให้พ่อตาให้ไหมไอ้หนู
ลืมเนาะอันนี้เรื่อยอยู่
ไปอีกเลยงานไปอีกไม่ค่อยจำงานถึง
หมอระยะนี้ละ
มองมันเยอะ ลงอีก ลงอีก เอาละโอ้ย นี่มันไม่เลย
แบบตาตูบตาปัวฮะ <coughs> ดูนะ กำลังเอาแล้วฮะ ลงก่อน
มีหยังมาใส่มือบ่
โอ้มีบ่มีบ่มี
เด็กวอนนะฮะเด็กเขาวอนก็เลยพาจัดมาเลยครับผม เด็กหน่อยวอนครับผมเด็กหน่อยต้องการก็เลยจัดมาครับผมโอเคพาเด็กนำเอาเลย จะได้จบกันไป
ผู้ห่างไงเฮีย คือจังเพิ่งเลี้ยง
ใหญ่ไหมครับน้องแตม
ครับ วันเด้อ เอาถูกอยู่เลยวะ
นี่เลยล่ะ
นั่นน่ะสิ
ว่างไว้เด้อว่างไปก็ไปเด้อ
ไมเคิลลงมา
สิได้แล้ว
เดี๋ยวนายจัดการเอง
เรียบร้อย
บอกเลยควงทางออกแน่นเบิด
หัว
มันไปอีกด้วย
มันต้องเลื่อยอีก ต้องเลื่อยให้มันหวากลงจากมาเนาะคน มันคอนใหญ่มันก็เลยเอาเนี่ย
แล้วมันมีคนทางให้เราด้วย
เรียบร้อยแล้ว
รอแล้วครับรอรับครับรอรับของเลยอันนี้
ซุปเราต้องออกจากป่าก่อนนะครับ
ใช่ไม่ออกโดน ต่อยแน่เราคืนนี้
เมื่ออื่นเล่นสงกรานต์ไม่ได้แน่นอน
ตาตาโป
นิ้วบวมครับ
โอ้ยเอาจะมานิ้วลันก๊อก
มันหนีบยากป่านนั้นได้
เอ้า
ก็หลังเกาะเลย
ไม่เคยลงมาไอ้ไปแจ็คขนาดไหน
มันสีเหลือแล้ว
ไอเซียนไอเซียนไอเซียน ขาดปุ้นเด้อ จับไปน้ำจับห้างมันไปน้ำ ใกล้ขาดแล้วใกล้ขาดแล้ว
โอ้ย ค่าสูงค่าเซล ย่ามตัวลงไปขาด
เชือกขาดแล้ว
รอเวลาครับ เราไปจัดมาเต็มๆนี่ขัดเลยเหรอ
ขาดแล้วขาดแล้ว เอาครีมครับครีมครีมครีม
รอ งานนี้ของเราครับผม
หนีบทางหนึ่งไปจับทางหนึ่ง
อีกนานไหมฮะน้องแต้ม
ไม่อีกนานครับ น่าจะ นะฮะน่าจะใกล้แล้วนะครับ
ใกล้แล้วคือใกล้เสร็จนะฮะ
เขาไปไหมเนี่ย
อ๋ออยังถูกปะ โอ้ยขิมลอย
ใกล้แล้วครับ น่าจะใกล้แล้วครับน่าจะอยู่แล้วฮะ หนีเข้าไปครับ ใช้แรงหน่อยไมเคิลใช้แรงหน่อยเร็ว อ้าวเรือเอามา เรียบร้อยแล้วครับ ไมเคิลจัดเรียบร้อยแล้ว นี่ปล่อยเลยฮะไมเคิลนี่น้องแตม น้องแตมครับ เรียบร้อยแล้วได้อย่างใสๆนะฮะ น้องแตมมาเร็ว
อย่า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 
มาจับหน่อย
มันจะกัดมือ
ไม่กัดค่ะ
มา
เรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาแต้มเถอะ
อือหือ
บอกขี้มขอบ
น้ำหวานเยอะเลยเนาะรุ่นนี้ น้ำหวานหนักเลยวะรุ่นนี้
น่าจะโลนึงเลยน้ำหวาน รุ่น แล้ว
เอาถุงหูหิวเนาะ
ถูบ่ถูบ่ ถูบ่
น้องแต้ม
ไม่วันแม่เพิ่ง
น้องแต้มเปิดถุงไอ้ขึ้น
แม่เผือ
เอาตัวไม่ว่าตัวนี้
น้องขึ้นเปิดถุงเอาถุงใส่
มันเป็นแม่ผึ่งมันเป็นพญา โอ้มันเป็นตัว
ตัวนั้นตัวนี้ไง
มันเป็นตัวผู้
ห้างนี้บ่แกง เบิ้ง
ไปเดี๋ยวถือเอาดอก
ไป เรา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฮะได้มาเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับน้องไมเคิลและน้องแต้มนะครับผม แล้วเราชมคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับผม
เจ้าแมงวัน